ครัวคุณต๋อย
เสนอโดย เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับผม
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร
ครับ
ครับ
ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราวทั้งหมดตรงนี้นะจริงๆมันทนไม่ได้มันพูดไม่ได้พูดสักเทปนะ
ครับ
หมายถึงในในเบรกนี้นะบอลลูนบอลลูนคลับครับ
ครับ
บอลลูนคลับเนี่ยต้อง
ใช่
เบรกแรกก็พูดนะฮะแต่เบรกหลังนี่ไม่ได้พูดสักเทปเลยนะ
ขอบคุณ อ่านี่
บอลลูนคลับผม
สวยมาก
สวย
ผมชื่นชมจริงฮะสวยมากขอบคุณจริงๆฮะ
ฮะ ฮะ
มันทำให้รายการผมดูมีสีสันนะครับคือที่บ้านผมจะมีงานอยู่แล้วนะฮะช่วย
ใช่ อ่
อ๋อไม่ใช่ไม่
ช่วยคุณนะอ๋อไม่ต้อง
า
ใช่
อ๋อไม่ต้องเหรอ
แต่ว่าตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
อ๋อตรงนี้นะตรงนี้โอเค
เพิ่มสีสันเพิ่มความสุข
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่แต่พูดไปอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
ถ้ารู้เขารู้ว่ามีงานเขาส่งทันทีเลย
ใช่
ทันทีเลย
เขาส่งทันทีเลย
โอ้โหแล้วเนี่ยสวยมากเลยเนี่ยเนี่ย
น่ารักมาก
อ่ะ
ลูกผมชอบหมดเลยเนี่ย
ใครอยากได้สวยๆแบบนี้ มีโอกาสพิเศษก็บอลลูนคลับ
บอลลูนคลับ
ใช่
ใช่
สั่งได้
ขอบคุณมากครับแต่ว่าวันนี้เป็นเรื่องราวพิเศษอีกเรื่อง
ครับผม ครับ
ท่านผู้ชมครับเราทำรายการครัวคุณต๋อยแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งฮะที่เรียกว่า
อร่อยแถวนี้
ไม่กินไม่กินถือว่าผิด
อ้าวไม่กินแถวนี้
ไม่ถือว่าผิด
แล้วก็อร่อยแถวนี้ด้วย
ครับ
อร่อยแถวนี้ก็อยู่ในกรุงเทพไม่กินถือว่าผิดก็อยู่ต่างจังหวัดเราก็จะเจอเพชรเม็ดงามที่ต่างจังหวัดตลอดเวลา
ใช่ ครับ
หนึ่งในเพชรเม็ดงามคือร้านนี้ครับเป็นเพชรเม็ดงามของจังหวัด
นครสวรรค์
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 ครับร้านนี้ชื่อว่าโกตี๋ข้าวมันไก่ไหหลำมันเป็นข้าวมันไก่ที่อร่อยจริงๆท่านผู้ชมเวลากินเข้าไปครั้งแรกแล้วติดใจเลยทันทีเนี่ยติดใจปั๊บก็เลยเขาก็เลยได้ออกครั้งแรกกับเราคือ
ครับ
ไม่กินถือว่าผิด
อ่า
แล้ววันนี้ก็จะมาสอนเราทำด้วย
ครับ
ท่านผู้ชมอันนี้คือของแท้จริงๆของโบราณโบราณจริงๆเลยว่าเขาทำกันอย่างไรทำไมผมถึงติดใจข้าวมันไก่เขานักขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณแพรวพันธ์พรหมอินทร์จากร้านโกตี๋ข้าวมันไก่ไหหลำครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณแพรวสวัสดีครับ
อ่า
แพรวมานี่ลูก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แพรวครับแพรวจริงๆแล้วเนี่ยโกตี๋เป็นอะไรกับแพรว
เป็นป๊าค่ะ
เป็นป้าคือคุณพ่อนั่นเองใช่ไหมคุณพ่อในชื่อโกตี๋
ค่ะ ค่ะ
โก
โก
ไม่ใช่โกคือเหมือนเป็นศักดิ์ศักดิ์ในอาโกใช่ไหมครับ
ไหหลำค่ะ
อ่า
ไหหลำ
ก็นั่นแหละครับมันเป็นเหมือนเป็นศักดิ์เป็นยศเป็นน้าคือเป็นน้าเป็นอาทางท่านจีนป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่เถียงเลย
ไม่ใช่เถียงเลยครับ
โก
ใช่ไหมฮะ
โกติ
โก โกตี๋เป็นกงค่ะ
โกตี๋เป็นกง
กง
กง
ค่ะอากง
อากง
อากง
ค่ะ อากงเป็นเจ้าของ
กงอ่ะ
เจ้าของสูตรโกตี๋ข้าวมันไก่ไหหลำค่ะ
อ๋
อ่า
อ๋อ
ออันนี้พูดคนละเรื่องแล้วครับ คุณพูดถูกของคุณเขาพูดถูกของเขาครับผม
ใช่ฮะใช่ ครับ
อ่า
ไปไหนก็ไปเลยครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรพิธีกรพิธีกรแล้วเขาเก่งเรื่องไก่ด้วยเขาต้องอยู่เขาอยู่
เขาเล่น เขาเก่งเขาเก่งจริง ในการทำเนี่ยโกตี๋ข้าวมันไก่ไหหลำจริงๆเนี่ยถ้าเอา ย้อนต้นตระกูลไปเลยนะ มันกี่ปีแล้วสูตรเนี่ย
อ่า ตั้งแต่กงเป็นหนุ่ม ๆ เลยค่ะ ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบหกสิบ ปีค่ะ
หกสิบปี
โอ้โห
อยู่มายาว
เขาจำผิดด้วยครับ
อืม
มันเกินหกสิบปีครับเขาจำผิดครับเพราะกงยังเป็นหนุ่มๆอ่ะ
อืม อ่า
อากงเป็นหนุ่ม
เออใช่
ปัจจุบันนี้กงอายุอะไร
อ่า แปดสิบ ค่ะ
นั่นไง
เนี่ย
เชื่อผมฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้ากงยังเป็นหนุ่มคือจริงๆร้านนี้มีประวัติศาสตร์เรื่องนี้มานานเกือบเจ็ดสิบปีแล้วนะฮะ
อ่า
เกือบเจ็ดสิบปีตั้งแต่กงแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจน
วัยรุ่นเลย
ค่ะค่ะ
มาถึงหนู ถูกต้องเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าวิธีที่เขาทำไก่มันแตกต่างขนาดไหนอย่างไรแต่ที่แน่ๆเราอยู่ตรงไหนก่อนเอาเป็นว่าโกตี๋ข้าวมันไก่ไหหลำที่นครสวรรค์นะ
อยู่ตรงไหน
ค่ะ
อยู่ที่ไหน
เอ่อหน้าเทศบาลนครสวรรค์ค่ะ
ครับถ้าไปร้านนั้นล่ะคนรู้จักกันหมด
รู้จักค่ะ
ขายอะไรบ้าง
อ่ามีข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบค่ะ
แบบของเราเลยเป็นแบบไหหลำแท้ๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาดูเลยว่าเขาทำกันอย่างไร
ครับ
ข้าวมันไก่ตอนไหหลำครับเราเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าทำกันอย่างไรนะนี่เห็นนี่คือไก่ตอนนะท่านผู้ชมเริ่มต้นจาก
ต้มไก่ค่ะ
ครับ
ต้มไก่ในน้ำธรรมดาแล้วก็รอไก่เดือดค่ะ รอน้ำเดือดแล้วก็ยกไก่ขึ้นทุก สิบห้า นาทีประมาณ สี่ ครั้งค่ะ
นี่ต้องยกไก่ขึ้นนะฮะทุกทุกสิบห้านาทีสี่รอบ
ค่ะเพื่อให้น้ำร้อนเข้าไปในท้องไก่ให้ไก่สุกทั่วถึงกันค่ะ
ให้ไก่สุกทั่วถึงไอ้ฟองฟองพวกนั้นช้อนออกไหม
ช้อนออกค่ะ
ช้อนออกตลอดเห็นไหมฮะแล้วเขายกสี่รอบด้วยกันนะท่านผู้ชมและในการทำไก่ตอนเขาต้องทำแบบนี้นะฮะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแต่ทำอย่างนี้จริงๆสี่ครั้งอย่างน้อยสิบห้านาทีต้องทำทีนึงแล้วเสร็จแล้วเอาไก่นั้นมา
ค่ะ น็อกน้ำเกลือค่ะน็อกน้ำเกลือ
มันน็อกน้ำเกลืออีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับคราวนี้ทำข้าว
ซาวข้าวให้สะอาดค่ะ
ข้าวหอมมะลิใช่ไหมครับ
ข้าวหอมมะลิเก่าค่ะ ใช้ข้าวหอมมะลิเก่า
เก่าด้วยนะฮะต้องเก่าด้วยนะครับข้าวให้สะอาด
มีเจียวน้ำมันไก่ใส่ขิงค่ะ
ใส่ขิงนี่น้ำมันไก่ถูกไหมฮะ
น้ำมันไก่ค่ะใส่ขิงใส่กระเทียมเจียวค่ะ
น้ำมันไก่ ใส่ขิงแล้วก็กระเทียมเจียวลงไปในน้ำมันไก่
ค่ะผัด ผัดให้หอมค่ะ
ผัดให้หอม
ค่ะ เทใส่ข้าวที่ซาวไว้
เอาน้ำมันไก่เนี่ยเทใส่ข้าวเลย
ค่ะ
นี่ฮะ
แล้วก็ใส่ตามด้วยน้ำต้มไก่ค่ะ
น้ำต้มไก่เนี่ยท่านผู้ชมดูดิแล้วไม่มีการงกน้ำมันไก่เลยนะเมื่อกี้ที่เห็นอะแล้วก็
แล้วก็ ค่ะ ใส่ตามด้วยเกลือน้ำตาลค่ะ
เกลือแล้วก็น้ำตาลใส่ลงไป ในข้าวเนี่ยนะครับในข้าวที่เราจะหุงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเคล้าให้เข้ากัน
คนคน คนให้ละลายค่ะ
คนให้มันละลายและให้มันเข้ากันให้หมดนี่นะครับ
ค่ะใส่ ใส่ใบเตยไปด้วยค่ะ
นี่ฮะวางใบเตยผูกไว้ข้างบนอีก
ค่ะ
แล้วก็
อ่า ปั่น
ตามด้วย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวค่ะ
อ๋อ อันนี้น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
ค่ะ ใส่ปั่นกับน้ำเปล่าค่ะ ปั่นกับน้ำเปล่าเต้าเจี้ยวจีนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ
ครับ นี่นะฮะ
อ่า ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำน้ำตาลทราย
คนให้ละลายค่ะ
นะครับ
แล้วก็ตามด้วยขิงปั่นหนึ่งถ้วย
อ๋อ
พริกปั่นหนึ่งถ้วยค่ะ
นี่มีขิงปั่นหนึ่งถ้วยแล้วก็พริกปั่นอีกหนึ่งถ้วยครับนี่
พริกปั่นพริก หนึ่งถ้วยค่ะ
ใส่ลงไป
แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานค่ะ ให้มีรสชาติกลมกล่อมค่ะ
ครับตามอีกต่างหากนี่ครับเคล้าจนข้าวกันจะเป็นอย่างเงี้ยนี่สีเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วข้าวหุงสุกได้ที่ทำงี้สับไก่
ค่ะ
วางเป็นอันเรียบร้อยเสร็จสิ้น ข้าวมันไก่ตอนไหหลำครับ
โอ้
ผมเห็นแล้วผมชอบมากเลยคุณรู้ไหม
ชอบทั้งสองอย่างเลยทั้ง
ชอบ
เออ
ไก่
หมดเลย
ทั้งข้าว
และหุงข้าว
โอ้
ชอบหุงข้าวไหม
ชอบ
อ้าวคุณก็เคยทำข้าวมันไก่
ครับ
การหุงข้าวมันไก่แบบนี้ดีไหม
ละเอียดละเอียดฮะละเอียด
ละเอียดไหม แล้วใครไม่เคยหุงนะฮะไปดูได้เลยมันละเอียดจริงๆและที่สำคัญที่สุดเลยส่วนใหญ่ที่เวลาที่ท่านกินข้าวมันไก่แล้วมันไม่ได้รสข้าวมันไก่จริงๆด้วยเหตุผลเดียวนะฮะเขาใส่
ใช่
มันไก่น้อย
น้ำมันน้ำมันไก่น้อยไป
บาง
ใช่ไหม
บางคนไม่ได้ใส่ด้วยใส่น้ำมันพืช
บางบางคนทานพืช
จริง
ค่ะ
เหรอฮะเหรอจริง
เหรอ
จริง
อ่ะอ่ะไหนไหนเล่าดิจริงยังไง
เอ่อ ถ้าไก่ธรรมดามันไก่เขาจะน้อยค่ะแต่ไก่ตอนของเรามันไก่เขาเยอะ
ครับ อืมอืม อืมอืมอืม
เราก็เลยเอามันไก่เขามาเจียวเป็นทำน้ำมันหุงข้าวอีกทีหนึ่ง
อ่าเพราะฉะนั้น
มันจะหอมค่ะ
ของเราถึงจะหอมมากเพราะฉะนั้นเวลาที่โบราณเขาพูดคำว่าข้าวมันไก่ตอนข้าวมันไก่ตอนให้เข้าใจด้วยนะมันมีเหตุผลของมัน
ค่ะ
ใช่
ว่าถ้าข้าวมันไก่ธรรมดายังไงก็อร่อยสู้ข้าวมันไก่ตอนไม่ได้
พอได้มันมันมาเห็น
ไม่ได้
ค่ะ
ด้วยมัน
ข้าวด้วย
นะฮะเพราะมันได้มันมาเต็มๆที่มา
หุง
ค่ะ
ทำเมื่อสักครู่นี้นะนอกจากนั้นแล้วนะครับที่ร้านยังไม่ได้ขายแต่แค่นี้นะยังขายอย่างอื่นอีกนะมีหมูแดงหมูแดงนี่ก็สูตร
ข้าวด้วย หมูแดง
สูตรอากงค่ะ
เหมือนกันนะ
ค่ะ
ซี่โครง
ซี่โครงหมูอบฮ่องกงค่ะ
อ่าฮ่องกง
อืม
แล้วก็มีหมูกรอบด้วย
นะครับ ครับ
หมูกรอบค่ะ
หมูกรอบ
ครับและไอ้พวกเครื่องในพวกนี้เวลาที่ขายกับไก่พวกนี้มันมีครบหมดทุกอย่างใช่ไหม
มีค่ะ
มีใส่และเลือดด้วยใช่ไหม
มีค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ
เราลองกันเลยครับ อืม
ตัวข้าวเป็นไงข้าว
น้ำจิ้มคุณก็กินขาดแล้ว
อืมนะ
อืม น้ำจิ้มนี่กินไม่เบื่อเลย
อืม
ระวังจะเปลืองนะฮะ ถ้า
เขาไม่ว่า
ถ้าเปิดน้ำจิ้มมาไว้เยอะๆอย่างเงี้ยเปลืองแน่นอน
เขาบอกเลยเขาไม่ว่าอยากกินเท่าไหร่เขากินเข้าไป
เขามี เอาซีอิ๊วดำใส่ไปเพื่อสอดแทรกให้มันมีรสชาติหวานนิด
เนี่ย
นี่คนนี้เก่งเรื่องนี้อืม
นึง
ทานข้าวเลยโดยที่ไม่มีอะไรเลย
ใช่
ข้าวดีมากเลยอ่ะ
ต้องทานข้าวแบบไม่มีอะไรเลย มันคือ จุดโดดเด่นของข้าว
จริง
มันไก่
เขาละเอียดเรื่องข้าว
แล้วตัว
จริงๆข้าวคุณนี่กินกับอะไรก็ได้แล้วเนาะ
คุณผู้ชม
ค่ะ
จริงๆนะ
โอ้แล้วตัวเนื้อไก่ตอน
ข้าวมันไก่อะท่านผู้ชม ถ้าเป็นร้านไหนกินแล้วข้าวมันไก่มันแฉะๆอย่ากินเลยนะฮะ เขาไม่ได้ใช้
มันไก่
แล้วก็เขาก็ไม่ได้ใช้ข้าวแบบเราคือข้าวหอมมะลิเก่า
เก่า คือข้าวหอมมะลิเก่าคุณผู้ชมยางมันจะน้อย
ค่ะ
ประเด็นคือยางมันจะน้อยเวลาใส่มันไก่เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะ
รัดตัว
มันจะมันมันจะลงตัว
อืม
มันจะลงตัว
นะคุณแพรวฮะ
อืม
พี่แพรวพี่แพรวมา
เฮ้ย ข้าวอร่อยจริงๆนะเพราะเขาใส่ขิงใส่กระเทียมใส่มันไก่เจียวให้เต็มที่ใส่ลงไปแล้วหุงด้วย
ค่ะ
เอาน้ำซุป
น้ำซุปต้มไก่
ค่ะ
จบ
หอมมาก
จบที่โกตี๋ข้าวมันไก่ไหหลำ
คืออยากจะบอกว่าโกตี๋ข้าวมันไก่เนี่ยประวัติความเป็นมาเขาเนี่ยเขาเปิดมาหลายปีและอยู่ที่นครสวรรค์
หกสิบ
อืม
นะครับผมไปกินกันนะครับเมนูนี้ครับข้าวมันไก่ตอนไหหลำรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
เก่งมาก
ถ้าผมไม่นึกจริงๆนะ
ฮะ
ผมไม่นึกจริงว่าคุณจะให้ผมสาบานเลยนะ
ทำไมครับมัน
ป่าผมเห็นคุณจบ conversation นั้นไปแล้วผมก็นึกว่าผมจะกำลังจะปิดรายการแล้วนะ
ไม่แต่ว่าต้องต้องบอกว่าคือข้าวมันไก่ของหนูก็มี
อืม
นะครับหนูเคยทำข้าวมันไก่แต่อะไรที่เขาเด่นอะไรที่เขาอร่อยเราต้องยอมรับครับ
อืม เก่ง อืม
สังคมต้องการการยอมรับครับ
โอ้
โอ้โห
ย
อันนี้ดีจริงเขาตอบทีดิ้
โอ้ย โอ ตายแล้วโอ้ my god โอ้ my god
โอ้โหอันนี้ดีจริง
ผมกอดบ้างได้ไหม
เออไม่ได้
ๆไม่ได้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 
จะกอดคนนี้ได้ไงไม่ได้นะ
ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมฮะว่าโก๊ะตี๋พูดผมไม่มีอะไรจะเสริมเลยเขาพูดถูกหมดทุกอย่างและตรงเป๊ะเลยจริงๆผมนึกอย่างนั้นจริงๆนะเพราะผมไม่ยุ่งเลยเรื่องข้าวมันไก่พ่อเก่ง เห็นว่าวันนี้ผมพูดน้อยมากแต่เขาเก่งเรื่องนี้ผมก็ต้องปล่อยเขาทำงานแต่เขาทำงานแล้วเขาพูดแบบนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ครับ
ขอบคุณคุณแพรพันธ์ขอบคุณร้านโกตี๋ข้าวมันไก่ไหหลำขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดนี่คือของแท้ท่านนครสวรรค์แง่ๆอยู่แล้ว
ใช่
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ครับ
อยากจะฝากอะไรที่เป็นเมนูที่เป็นมงคลกับท่านเขาเรียกว่าอาหารมงคล
ครับ
ครับ
รับปีใหม่
อันนี้เป็นความเชื่อนะครับในการขึ้นปีใหม่แล้วทำให้รู้สึกสดชื่นที่มาของคำว่าลาภยศสรรเสริญ
อ่า
นั่นละเวลากินทองผู้ไส้ไก่ครับ
คนทำคือคนรู้จริง
นี่เป็นความแตกต่างอีกแบบนึงแตกต่างจริงๆตัว
รส perfect คุณผู้ชม
แนะนำ
ทองพุไส้ไก่มันพอดีมากเลย
อ้าวไม่ยิ้มเหรอ
ยิ้ม
<laughs>